สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกจะเป็นมีดนะครับ เป็นมีดของหลวงพ่อบุญมีนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ใบยาว ห้า นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยน่าจะประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะพี่สวยๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่ ดูนะครับ มีปิดอ่าทองด้วยพี่ มีปิดอ่าปิดทองมีสองฝั่งเลยเห็นไหมพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ สวยคมมากพี่ดูนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อบุญมีนะพี่ผมเอา แปดร้อย บาทพี่เอา แปดร้อย บาทนะครับ ใบยาว ห้า นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยน่าจะประมาณ แปดถึงเก้า นิ้วนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ใส่ตลับพร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูครับ ใส่กรอบตลับพร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูครับ เกศทะลุซุ้มด้วยนะพี่ เกศทะลุซุ้มดูพี่เนื้อหาเก่าๆมันๆเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา อ่า เท่าไหร่เอาไป หกร้อยแล้วกันพี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญจิกโกหรือเหรียญจัมโบ้นะพี่ดูครับ เป็นของหลวงปู่โต๊ะนะพี่วัดประดู่ฉิมพีพี่มีจานนะครับ ดูครับ ดูครับ มีจานครับ ที่หน้าอกก็มีนะครับ สวยพี่ออกปีหนึ่งสองครับ เป็นรุ่นสามของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่ องค์จริงสวยเลยพี่องค์จริงสวยเลยนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อคูณครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่สวยๆเดิมๆนะครับ ดูนะครับ ดูครับ ออกปีหนึ่งสองพี่ออกปีหนึ่งสองมีจานนะครับ เหรียญนี้มีจานนะพี่ดูครับ ดูครับ มีขีดตรงนี้ด้วยนะพี่สวยพี่สวยนะครับเหมือนพี่มีจานนะครับ ดูครับเห็นแล้วพี่มีเส้นขีดคมๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับสวยพี่มีจานหน้าหลังเลยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา เอ่อเท่าไหร่ดีเอาไปเก้าร้อยบาทแล้วกันพี่เอาไปเก้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพักกิ่งนะพี่เป็นพักกิ่งสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่มีตอกตาคุดด้านหลังด้วยพี่เห็นไหมพี่ นะครับเป็นกิ่งเอ่อเปาวเลสนะพี่เป็นกิ่งเปาวเลสใช่ไหมพี่ แล้วเขียนว่ารอจุดห้าพี่เป็นอ่ากิ่ง แล้วอย่างนี้เขียนว่ากรรมการนะพี่ใช่ไหมพี่ น่าจะตอบคำว่ากรรมการด้วยนะพี่ สวยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับผมเอา ห้าร้อยบาทพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆพี่กิ่งดังนะพี่กิ่งดังฟังชัดเลยครับอ่าเป็นอ่ากิ่งรอห้าใช่ไหมพี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงรุ่นแรกนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงรุ่นแรกวันนี้ได้มาสององค์นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เหรียญรุ่นแรกเขาจะทำมาสามพิมพ์นะพี่ ดูครับจะมีขีดนะครับเห็นไหมพี่ ดูครับเห็นไหมพี่เส้นขีดหน้าตาพี่ดูครับ คมชัดพี่คมชัดมากเลยพี่ดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ ขีดคมๆเลยพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อเฮงเช่นเดียวกันพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เขาจะทำมาสามพิมพ์นะพี่ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมแบบนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงนะครับ ผมเอา หกร้อยเท่ากันพี่เอาหกร้อยเท่ากันนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับดอเด็กขีดตรงแบบนี้พี่จะมีเส้นขนแมวที่บ่านะครับที่หูนะครับ ที่ศีรษะท่านนะพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับจะมีอ่าเส้นขนแมวที่บ่านะพี่ ที่หูที่ศีรษะในร่องหูก็จะมีเส้นด้วยพี่นะพี่ เห็นไหมครับในหูก็มีขีดนะครับดอเด็กขีดตรงครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สามครับพี่ดูขอบนะครับ เหรียญจะมีบ่านะพี่สองฝั่งเลยครับดูนะครับ ดูนะพี่ ดูนะครับเหรียญมีบ่าสองฝั่งเลยพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับ หูห่วงเป็นปิ้นเลยพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยครับผมเอา เก้าร้อยบาทพี่ผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับ ได้มาสองเหรียญนะพี่วันนี้ได้มาสองเหรียญนะพี่อันนี้ แกะมาจากเลี่ยมทองเลยพี่องค์นี้แกะมาจากเลี่ยมทองเลยนะครับ แต่องค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับดอเด็กขีดตรงนะพี่เห็นไหมครับ มีเส้นขนแมวที่บ่าที่หูนะครับที่ศีรษะนะครับดูนะครับหน้าตาคมชัดนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ในหูก็จะมีขีดเนื้อเกินเห็นไหมพี่ เห็นไหมครับ น่าเห็นอยู่นะพี่ ในรูหูก็จะมีขีดเนื้อเกินด้วยพี่สวยพี่สวยครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สามนะพี่ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญข้าวหลามตัดนะพี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะครับพศสองสี่หกนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ นะครับเส้นขนแมวนะพี่คมชัดเลยพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูครับเป็นเหรียญ กรมหลวงชุมพรพศสองสี่หกนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะพี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับเห็นไหมพี่รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าพี่ดูนะครับสังเกตที่เลขสองกับเลขแปด จะมีขีดนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีขีดครับมีจานครับ เห็นไหมพี่มีจานหน้าหลังเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่แล้วมีขีดเนื้อเกินตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับองค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างพี่เอาห้าร้อยพอพี่สภาพผ่านการใช้งานมานะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่ เก่าๆเลยพี่เหรียญหลวงพ่อฉุยเก่าๆนะครับพศสองสี่หกห้านะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่สายใต้นะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ดูครับ ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองครับเป็นพศสองสี่เจ็ดสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับรุ่นแรกนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่สวยๆเดิมๆเลยครับจะมีเลขตรงนี้ครับ แซด หนึ่งเก้า นะพี่หรือว่าสองหนึ่งเก้านะครับแล้วก็มีขีดตรงนี้นะพี่วิ่งขึ้นไปเลยครับดูครับสวยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูครับ ดูขอบนะพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่แล้วก็มีเส้นรัศมีวิ่งรอบเลยครับดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูเส้นใต้คางคมๆเลยพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพี่หน้าอัมบาเช่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับเป็นหลวงพ่อทวดหน้าอัมบาเช่ปีศูนย์ห้านะครับดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะพี่แข้งขีดนะครับพิมพ์นิยมแข้งขีดนะครับดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับแข้งขีดนะครับนิยมนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะพี่จะเป็นบล็อกสองขอบนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายพี่คอควายมีขีดนะพี่นะพี่ หอหีบจะมีเนื้อเกินลงมานะครับไม้เอกจะเป็นจุดสองจุดแบบนี้เลยครับพี่ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปีศูนย์หกนะครับ เนี่ยพี่เป็นเหรียญปีศูนย์หกนะครับรุ่นแรกเลยนะครับ ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยครับดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองครับดูขอบนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมครับดูครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้พี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับ ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับสวยเดิมมากเลยพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อสดนะพี่วัดปากน้ำนะครับรุ่นถวายพระทหารนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองครับดูครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้พี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา อ่า หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ อ่าหลวงปู่ดูนะพี่วัดสแกพี่เป็นเนื้อทองแดงมันปูสวยๆเลยนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นอ่า หลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูนะครับด้านหน้าจีวรจะเขียนว่าเลขหนึ่งนะพี่ ดูนะครับสวยพี่หน้าตาคมชัดนะพี่ดูนะครับบางคนเขาเรียกว่าเหรียญก้นหอยนะพี่บางคนก็เรียกว่ายันดวงนะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้ เป็นจอบนะครับเป็นจอบหลวงพ่อไปนะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปเก่าๆเลยนะครับ ดูครับรอยเชื่อมปิงนะพี่เก่าๆเลยพี่ดูครับ สวยพี่ดูครับสวยเดิมแบบนี้พี่ดูครับ องค์นี้เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ นะครับเป็นหล่อประกบสองชั้นนะพี่จะมีร่องรอยการประกบนะครับ ดูครับด้านหลังพี่ปศ สองสี่เจ็ดแปดนะครับสวยๆพี่เอาหกร้อยพี่ดูครับจะมีรอยเชื่อมปิงหน้าหลังเลยครับ ดูครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ผมเอา เอ่อ หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นสองปีหนึ่งหนึ่งนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็น อ่าเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับ สวยมากพี่ดูนะครับสวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่จะมี วงเดือนนะพี่มีวงเดือนวิ่งด้วยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา หกร้อยบาทพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากครับพศสองห้าศูนย์ศูนย์นะครับปีสองพันห้าร้อยรุ่นแรกนะครับ ดูครับจะมีเส้นขีดนะครับพี่เห็นไหมพี่เส้นขนแมวเต็มเลยพี่เยอะมากเลยครับเป็นตารางเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่เนื้อเก่ามากเลยพี่ดูครับเนื้อเก่ามากเลยครับดูครับ สวยเดิมจริงๆพี่สวยเดิมจริงเลยครับดูครับ ดูครับจะมีตอกโค้ด เก้าตัวพี่ตอกโค้ดอ่าเป็นรูปเม็ดเม็ดงาพี่เก้าตัวนะครับ ดูครับ เป็นเม็ดงาเก้าโค้ดเลยพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยพี่เก่าๆนะครับผมเอา หกร้อยพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ ดูครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็น เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญมีรอยเชื่อมปิงด้วยนะครับ แล้วพี่สวยพี่สวยนะครับมีเม็ด อ่าเม็ดทรายด้วยพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเดิมมากเลยครับเหรียญนี้เดิมๆเลยพี่เดิมๆเลยครับมีจานด้านหลังเลยครับ สวยพี่สวยเลยนะครับดูนะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตครับเป็นเหรียญหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตด้านหลังจะเป็นปิดตาแบบนี้พี่ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตนะครับรุ่นแรกพศสองสี่เจ็ดสามนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมสวยๆเดิมๆพี่พศ สองห้าหนึ่งแปดครับจะมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูพี่เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ดูครับจะมีเลขเก้าหกนะครับตอกตัวทอชัดเจนนะพี่ตอกตัวทอชัดเจนเลยนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมแบบนี้พี่ผมเอา หกร้อยบาทนะพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะพี่เป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะพี่ อันนี้เป็นอ่าได้มาใหม่พี่ไม่ใช่ของเมื่อวานพี่เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะพี่ดูนะเป็นพระพุทธชินสีนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทอง สวยเดิมมากพี่พศสองสี่สี่ศูนย์นะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอาอุ้ยหล่นหล่น หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยนะ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ เสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพิมพ์หลังพระพุทธนะครับ ดูครับจะมีเส้นขีดเต็มเลยนะครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูด้านหน้าพี่หูขีดนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่เป็น เหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นแรกดูเส้นขนแมวเต็มเลยนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยพี่ รุ่นแรกปีศูนย์สี่นะครับดูนะสวยพี่มีจานนะครับดูครับ ดูครับมีจานนะครับ ดูครับ วอแหวนมีเนื้อเกินครับองห่วงเหมือนบิปิงเกาะสระโอปิ้นลงมานะครับขอบของสระโอจะปิ้นลงมาพี่เยอะเลยนะครับสวยพี่สวยเดิมเลยพี่ดูครับ ดูครับผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ นะครับพศสองสี่ แปดห้านะพี่สองสี่แปดห้านะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับจะมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญอ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับปีสองสี่หกศูนย์ครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับบางคนก็เรียกว่าเหรียญกรรมการนะพี่รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาพังพระการนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระปิดตาพังพระการนะครับสวยเดิมพี่ด้านหลังจะเป็นราหูแบบนี้เลยครับพี่สวยมากพี่เหรียญสวยมากเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเลื่อนนะพี่เป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ เส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่เส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนนะครับปีศูนย์หกเนื้อทองแดงนะพี่ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ด้านหน้าหลวงพ่อทวดนะครับเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่เหรียญแบงกะบี้นะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญแบงกะบี้หลวงพ่อเดิมสวยๆเดิมๆพี่เดิมมากเลยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตแม่ชีบุญเรือนนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมนะพี่ สวยมากพี่ผมเอา เอ่อ เท่าไหร่ดีด้านหลังจะมีในพระพุทโธน้อยด้วยพี่เป็นพระพุทโธน้อยนะครับดูครับสวยเดิมพี่เอาเท่าไหร่ดีเอาไป ห้าร้อยบาทพอพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับอ่าจะหมดแล้วพี่วันนี้มีหน่อยเดียวนะพี่ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อปานนะพี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับดูนะครับ นะครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงนะครับ สวยเดิมมากพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะพี่ดูครับจะมีเส้นขีดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้พี่สอเสือสระอีนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับดูนะครับ ดูครับดูตัวตัดนะพี่จะมีตัวตัดตรงนี้นูนๆนะพี่ตาเปล่าก็จะเห็นเลยพี่ ตาเปล่าก็จะเห็นนูนๆเลยครับ ดูครับจะมีเม็ดผดแล้วก็มีขีดนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ แล้วก็มีเหมือนเขี้ยวอย่างเงี้ยนะพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อปากก้านะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับปีสองพันห้าร้อยพี่เป็นเหรียญหัวโตรุ่นแรกนะพี่ด้านหลังปู่ทิมนะครับ ดูครับนอหนูขีดนะครับพี่คมชัดเลยครับ ดูขอบนะพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมครับดูกลีบบัวจะมีเนื้อเกินนะพี่สวยคมชัดมากเลยพี่เป็นเหรียญหัวโตพี่ปีสองพันห้าร้อยพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญโชคดีนะพี่เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับผมเอาห้าร้อยบาทพี่ปีสองห้าสามสองครับ ด้านหลังจะเป็นหนูแบบนี้พี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับต่อมารายการสุดท้ายพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะครับ ดูครับเป็นเหรียญพ่อเอียรุ่นแรกสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับ ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับอ่าหมดแล้วพี่ๆท่านใดครับสนใจรายการไหนครับโทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม